วันนาบุญบ้าน โอเค สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะครับผม มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวธานีอีกเช่นเคยครับผม มื้อนี้บ่าวธานีได้ยำมาฝากพี่น้อง ยำหมูยอหมูสับ ครับผม พุ้นน่ะ กะละมังบักใหญ่พี่น้อง ยำเผื่อเอื้อยนำ เขาไปเที่ยวตลาดนัดวันนี้ <laughs> ตลาดนัดเสื้อผ้ามือสองครับ พอไปเฝ้าเฮือนนี่เอื้อย กินสองคนกับเมีย เอา ป่นปลาทู ต้มหน่อไม้พี่น้อง ซดเอาเด้อครับเด้อ แจ่วกะปิเอื้อยตำไว้เมื่อคืน ยำ เนี่ยกินยำครับ แซ่บ ต้มหน่อไม้ เนี่ย <laughs> ป่นปลาทู ใส่น้ำหลายคน กะละมังใหญ่เนาะ <laughs> ยำเพื่อนำมันเนาะ เดี๋ยวกินวันหยุด ไปหาเลาะ วุ้นเส้น กับข้าวกับแกล้ม ได้เบิด ต้มหน่อไม้ แซ่บ
ฝนตกก็พากันไปรอเซอร์เนาะ อยู่ในโฮมคือว่า
บรรยากาศหนาวยังขนาดนั้นเด้อ
ตอนเฮาสิกินข้าวไปข้าวเช้า งานก็หิวข้าว
บ่ได้แกงกินเนาะ
แกงหน่อไม้เนาะ
มื้อว่า
นี่แม่ต้มหมดแล้วมั้ง แกะมาให้เมื่อวาน
หมดแล้ว แกงได้ ซื้อเห็ดมา ไป สมัยตะกี้จานเอาพี่น้อง จานเนี่ย ป่นกบ
แล้วมันทำกินมา ป่นกบจะกินอยู่นะ
ป่นกบเนาะ ป่นกบเอาหนังออกนำเลย
ไม่ ไม่เอาออก
ข้อยบ่กินด้วย
เอาหนังออกข้าก็ไม่กินเลย
เนาะ
เหมือนเอเลี่ยนไม่มีหนัง มันต้องมีหนังรู้ว่าเป็นกบ
นี่วะ วางเขาหนังออก
ไม่เอาออก น่ากลัวเวลาหนังออกลอกหนัง
เนาะ ปั้นหนึ่งเนาะ พอแล้ว อ่ะ พี่น้อง มื้อนี้ก็อิ่มเลยเด้อครับ วันนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไปเด้อครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับพี่น้อง สวัสดีครับ